สวัสดีครับเพื่อนๆผมก้อง Ezy FIT Channel นะครับ วันนี้ผมมาในรูปแบบของการพูดแทนนะครับ ไม่มีคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะฟังข้อมูลนะครับ แล้วก็เดินทางไปด้วยนะครับ สะดวกมากเลยไม่ต้องมาคอยจ้องมองที่ที่จอนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นการแชร์ความรู้แล้วกันนะครับสำหรับผมเองนะครับที่ผมทำมาเนาะ วันนี้ผมก็จะมาพูดหัวข้อเรื่องออกกำลังกายตอนไหนดีที่สุดนะครับ ก็เห็นมาจากหลาย ๆ ที่นะครับว่ามีคำถามมากมายเลยจากเพื่อน ๆ ในกลุ่มด้วยจากคนรอบข้างด้วยนะครับ ว่าออกกำลังกายตอนเช้าดีหรือตอนเย็นดีนะครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะครับคำตอบของผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่อิงตาม หลักความจริงนะครับ ข้อเท็จจริงนั่นเอง แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คืออิงตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายของเรานะครับ ซึ่งเวอร์ชันแรกก็คือ หลังจากที่ผมอ่านข้อมูลงานวิจัยมานะครับ ซึ่ง หลาย ๆ งานวิจัยเขาก็ชี้ไปทางว่า ออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะทำให้เราได้ผลลัพธ์ดีกว่าตอนเย็นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งละร่างกายเรานะครับ มันเข้าสู่โหมดเปิดสวิตช์นั่นเองนะครับ เปิดสวิตช์ก็หมายความว่าเราพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวันของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำงานนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องกินอาหารหรือกินอะไรมาเพื่อเตรียมร่างกายหรือเสริมพลังงานเลยนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ ดื่มน้ำเปล่าก็พอนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังรู้สึกง่วงเพลียอยู่ก็จะสามารถกินกาแฟก็ได้นะครับ ช่วยได้นะครับ หรือจะเป็นผลไม้ เล็กๆน้อยๆนะครับคำสองคำหรือเป็นกล้วยก็ได้นะครับถ้ากล้วยถ้ากล้วยหอมมันใหญ่ไปก็หั่นครึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเลยแล้วแต่สูตรเลยนะครับ มีสูตรมากมายเยอะแยะเลย ที่จะ boost สมองแล้วก็ boost ร่างกายของเรานะครับ จากอาการตอนตื่นเช้าเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่แก้ได้เหมือนกันครับ คือนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เราต้อง plan ไว้เลยว่าถ้าเราจะออกกำลังกายตอนเช้าวันไหนนะครับ เราควรนอนอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วพอหลังจากเราตื่นมาแล้วเนี่ยโอเค เราจะรู้สึกสดชื่นและไม่งัวเงียแล้ว พอเราล้างหน้าล้างตาเราก็พร้อมจะออกกำลังกายแล้ว ทีนี้เราก็ออกกำลังกายได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วถามว่าตอนเย็นออกได้ไหม ตอนเย็นก็ออกได้เหมือนกันครับเพื่อนๆ คือบางคนก็ไม่ได้ว่างสะดวกตอนเช้านะครับ เขาก็ออกตอนเย็นนะครับ ซึ่งมันมีผลลัพธ์ที่ต่างกันอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แค่ตอนเช้าจะดีกว่านิดหน่อยนะครับ ตอนเย็นมันก็เหมือนกับร่างกายเราเนี่ยมันเข้าโหมดทำงานมาทั้งวันและ ดำเนินกิจกิจกรรมมาเรื่อยๆจนถึง ห้าหกโมงเย็นแล้ว คือร่างกายเรามันใกล้จะปิดสวิตช์แล้วครับเพื่อนๆ คือมันใกล้จะนอนแล้ว หลายคนก็สามารถออกตอนเย็นได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีผลที่เป็น จุดนัยสำคัญขนาดนั้นว่าออกตอนเช้าจะให้ผลลัพธ์ที่ ดีมากกว่าตอนเย็นแล้วคนก็แห่ไปออกตอนเช้านะครับ คือไม่ใช่นะครับ ออกตอนเย็นก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาพูดคำตอบอีกคำตอบหนึ่งแบบที่สองนะครับ ก็คืออิงตามไลฟ์สไตล์ของเรานะครับ อย่างผมเนี่ยผมชอบออกตอนสะดวกหลังจากที่เลิกงานนะครับ หรือหลังจากที่ลูกนอนนะครับ เพราะว่าผมต้องการสมาธิในการออกกำลังกายนะครับ ถ้าผมออกตอนเช้า ผมอาจจะตื่นไม่ทันนะครับเพื่อนๆ อันนี้พูดจากใจเลยนะครับว่าตื่นไม่ทันนะครับ เพราะผมอาจจะนอนมีดึกบ้างบางวันนะครับ แล้วก็ผมทำงานเข้ากะด้วยอาจจะนอนไม่เป็นเวลานะครับเพื่อนๆ ร่างกายรวนนะครับ ผมก็เลยคิดว่าสำหรับผมนะไลฟ์สไตล์ผมนะคือออกหลังจากทำงานหรือหลังจากลูกหลับแล้วจะสะดวกที่สุดนะครับ อาจจะ สิบ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะครับ แล้วแต่เลย ก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะมาแชร์ข้อมูลข้อเท็จจริง แล้วตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับว่าจริงก็คือถ้าออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยจะให้ประสิทธิผลประสิทธิภาพมากกว่านะครับตอนเย็นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกออกตอนเย็นก็ออกตอนเย็นได้เลยครับเพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับผมขอให้เริ่มออกเถอะครับเราไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นนะครับเราไม่ใช่นักกีฬานะครับเราออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นออกตอนไหนก็ได้เหมือนกันครับผม ส่วนคำตอบตามไลฟ์สไตล์ของเราก็คือข้อที่สองใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าเราสะดวกออกเวลาไหนไลฟ์สไตล์เราเข้ากับแบบไหนอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้อาจจะเป็นหลังเลิกงานก็ได้หรือเราทำงานเป็นกะเงี้ยเราก็ออกหลังจากที่เราเลิกกะมาก็ได้นะครับแล้วแต่เลยขอให้เรานั้นออกกำลังกายครับมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับการออกกำลังกายเนาะนอกจากจะได้รูปร่างที่ดีและสุขภาพในอนาคตระยะยาวเราก็ดีด้วยเช่นกันจะทำให้เราเริ่มรักสุขภาพขึ้นมาเรื่อยๆครับเริ่มดูแลการกินด้วยนะครับการกินก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะเริ่มมีความรู้เรื่องการกินเรื่อยๆนะครับเพราะเราอยากจะให้ผลลัพธ์มันออกมาดีขึ้นดีขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับเพื่อนๆโอเคสุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับออกกำลังกายและมีหุ่นที่ฟิตปั๋ง กันเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ชอบแบบบรรยายอย่างนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากฟังเรื่องอะไรนะครับแล้วผมจะหาคำตอบมาแชร์เล่าสู่กันฟังแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับโอเคครับเพื่อนๆไปจริงๆแล้วนะสวัสดีครับ